มาสาธุเด้อ ข้าพเจ้าดอกขอกล่าวอธิษฐาน มาสาธุเด้อ ข้าเจ้าเด้อ ความ เมืองน้ำกระบุญคำดอกซอยสู่ พอพระอินทร์จงได้ฮู้แผงฤทธิ์ติดตามตัวคือดังงัวเทียมเทียมบ่ห่างไกลดอกเลยเย็น เพราะอย่าเห็นเวรยา ด้วยผลบุญที่ได้ทำมานี้
จะเป็นตลาดสดเด้อค่ะ
สุขี
เรากำลังจะมาซื้อหมูจ้า
ด้วยกุศลผลสร้างจงเป็นเงินของผู้ที่ ดังบ่จบดังบ่สิ้นทั้งลาภยศสรรเสริญ ดังทั้งเงินทั้งทองปานพอสนั่นโก มีเงินเป็นหลายล้านสนุกกิน
มื้อนี้เราจะเฮ็ดต้มพะโล้แบบง่ายๆเด้อจ้ะ เป็นพะโล้หมูจ้ะ จะเป็นหมูติดมันเลยจ้ะนี่
หน้ากากหมูครับ
ได้ หน้ากากหมูจ้ะ อันนี้เฮ็ดเป็นหมูย่างก็ได้เด้อค่ะ
ตรงนี้
ตอนนี้ก็หั่นเป็นชิ้นอยู่เนาะค่ะ
เดี๋ยวผมไปล้างอีกทีหนึ่งตัว
หั่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างอีกทีนึงนะจ๊ะ อันนี้เป็นกระดูกมันบ่
กระดูกอ่อนหมูหูหมู
ล้างเกลือไปรอบนึงเลยเด้อค่ะนี่ อันนี้ล้างเพิ่มอีกเนาะ พอตั้งหม้อแล้ว ก็เอาหมูลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผงพะโล้ค่ะ
จบ
ใส่2ห่อ เฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะ พอผงพะโล้ใส่แล้วเราก็เอาน้ำมาใส่ค่ะ น้ำมาใส่ เคี่ยวด้วยไว้โดนๆค่ะ นี่ เดี๋ยว เราก็จะมาซิมรสมั่งแล้วก็ปรุงรสเพิ่มอีกทีนึงค่ะ มีผงพะโล้นี่ง่ายแฮงค่ะ บ่าวนุว่าจะปรุงเลยค่ะ ปรุงเพราะว่าเราจะเคี่ยวไปนำเนาะค่ะ ให้รสชาติดี ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงจ้า แล้วก็
น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอยจ้ะ แล้วก็ใส่รสดีค่ะ ใส่กระเทียมกลีบนิดนึงค่ะ ดับคาวนำค่ะ
คนจะหน่อย
เสร็จแล้วก็คนนิดนึงจ้า
ไปเรื่อยๆครับมัน
แล้วก็ปล่อยเคี่ยวไว้ โดนอยู่ค่ะอันนี้เคี่ยวไว้จนเปื่อยพุ่นละค่ะ ปิดฝาหม้อไว้จ้า ลืมใส่ข่าค่ะมาตัดเอาข่าไปใส่ก่อนค่ะ ได้แล้วไปเลย ใส่ข่าลงไปจ้า เรียบร้อยแล้วปิดฝาไว้ตุนไว้นานๆเลยจ้า
อันนี้มันหล่น
ค่ะ หลังจากเคี่ยวมาโดนค่ะ ได้ที่ละค่ะ
นะ
ไป มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันข้าวแลงค่ะมื้อนี้ หุงข้าวแล้วก็กินกับ พะโล้หมูค่ะกินแบบง่ายๆค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายกับช่องของเฮานี่ล่ะค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ จะขอตัวลาไปก่อนจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ